สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาชมโกดังโรงงานให้เช่าสร้างตามลูกค้าสั่งนะครับ พื้นที่ติดถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับห้วยโป่งระยองใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนิคม อาร์ ไอ แอล นะครับ โรงงานโกดังก็ติดถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เดินทางสะดวกสบาย เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างถนนสุขุมวิทกับถนนสายสามหกครับ เป็นโกดังโรงงานที่สร้างตามออเดอร์ลูกค้านะครับ บนพื้นที่ สี่ร้อย ไร่ แบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนโกดังและโซนโรงงาน ระยะเวลาสร้างอยู่ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับ พื้นที่ของเราก็มีลูกค้าเช่าโกดังไปแล้วกว่าแสนตารางเมตรนะครับ ขนาดโกดังเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร ถึง สองหมื่น ตารางเมตร หรือตามลูกค้าต้องการนะครับ มีระบบ safety ได้มาตรฐานครบนะครับ โกดังเช่าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท โรงงานเช่าเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อตารางเมตรนะครับ มีโรงงานรองรับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ พื้นที่นี้เหมาะสมสำหรับสร้างโรงงานที่ไม่มีมลพิษนะครับ หรือโกดัง warehouse ใช้เก็บสินค้านะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทของท่านนะครับ สำหรับบริษัทที่ต้องการใช้งานติดต่อเข้ามานะครับ เรายังมีพื้นที่ว่างอีกเป็นจำนวนมาก บริษัทแห่งนี้ก็อยู่ใกล้นิคมพัฒนานะครับ ที่เต็มไปด้วยนิคมที่กำลังสร้างขึ้นใหม่นะครับ เพียง สิบเก้า กิโล และยังมีนโยบายเพื่อจะขยายโกดังทางโซนด้านหลังนะครับ เพื่อรองรับกับกลุ่มลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ พื้นที่นี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ สร้างโรงงานได้ พื้นที่ของเรายังเหลืออีกประมาณ สามร้อย ไร่นะครับ เพื่อสร้างโรงงานให้ลูกค้าที่ต้องการนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างโกดังที่สร้างให้ลูกค้าที่เสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นโกดังที่มีพื้นที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตร อย่างที่บอกไว้แล้วนะครับ พื้นที่รวมอยู่ประมาณ สี่ร้อย ไร่นะครับ พื้นที่ด้านหน้าก็มีลูกค้าเช่าไปแล้วกว่าแสนตารางเมตร ส่วนโซนด้านหน้าที่ติดถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง เรายังมีโครงการที่จะสร้าง sport complex นะครับ เรายังเหลือพื้นที่ด้านหลังอีกประมาณ สามร้อย ไร่นะครับ เพื่อรองรับลูกค้าที่ต้องการโรงงานหรือโกดังนะครับ ขอแค่ท่านมีความต้องการเช่าโกดังหรือโรงงาน เรายินดีพาชมพื้นที่และพาเข้าคุยรายละเอียดกับเจ้าของนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ สนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ